<laughs> สวัสดีพวกลูกเรือที่กำลังจะโดนต้มจนเปื่อย วันนี้กัปตันมีสารสาจากท่านผู้นำมาให้อ่าน ล่าสุด ราชกิจจาประกาศแล้ว ลงนามโดยเสี่ยหนูอนุทิน เคาะเปรี้ยง 8 กุมภา69 วันเดียว ยิงนกสองตัว เลือกตั้งสสพร้อมกับทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญ เหตุผลน่ะเหรอเพื่ออำนวยความสะดวกและประหยัดงบแผ่นดินจ้า โอ้โห พ่อพระ พ่อคนดีศรีแผ่นดิน แต่ช้าก่อนไอ้ทิศมึงวางถุงกาวลงแล้วฟังข้า เพราะนี่ไม่ใช่การอำนวยความสะดวก แต่มันคือการวางยากลางทะเลเดือด คิดตามนะ คิด ปกติเลือกตั้งสสมันมีเลือกตั้งล่วงหน้าสำหรับคนที่ตัวอยู่กรุงเทพแต่บ้านอยู่อุบลใช่ไหมคนกลุ่มนี้มีเป็นล้าน แล้วประชามติล่ะ ถ้าเอามายัดใส่วันจริง คนเลือกตั้งล่วงหน้าจะไปกาบัตรประชามติตอนไหน ถ้ากกตบอกว่า อ๋อ วันล่วงหน้ากาไม่ได้นะจ๊ะ ต้องกลับไปกาที่บ้านวันจริง ตลกตายห่า ใครมันจะลางานกลับบ้านสองรอบ ค่ารถใครจ่าย นี่คือการตัดสิทธิ์คนทำงาน คนรุ่นใหม่ คนไกลบ้านออกไปจากสมการแบบเนียนๆเลยใช่ไหม ทีนี้มาดูไส้ใน มันมีแค่ 2 กรณีเท่านั้น ฟังให้ดี ข้อแรก โง่บัดซบ คือบริหารไม่เป็น คิดแต่ตัวเลขบัญชีว่าประหยัดงบ แต่สมองส่วน user experience for ไม่เคยลงมาดูว่าประชาชนลำบากแค่ไหน สักแต่จะสั่งจากห้องแอร์ แต่ข้อ 2 เลวแบบอัจฉริยะ เขารู้ว่าคนอยากแก้รัฐธรรมนูญคือใคร คือพวกคุณไง พวกที่ต้องดิ้นรนทำงานในเมือง การจัดแบบนี้คือ tactical suppression ทำให้มันยุ่งยากเข้าไว้ ทำให้สับสนเข้าไว้ พอมันลำบากคนก็ถอดใจ ช่างแม่งไม่โหวตแม่งละ ผลคืออะไร คนไปโหวตแก้รัฐธรรมนูญไม่ถึงเกณฑ์ game over เข้าทางใคร คิดสิครับ สรุปนะ การอ้างว่าอำนวยความสะดวกคือคำตอแหลคำโต ถ้ากกตยังไม่รีบออกมาบอกว่าคนเลือกตั้งล่วงหน้าจะทำยังไง ให้ชัดเจน ให้รู้ไว้เลยว่านี่ไม่ใช่ความผิดพลาด แต่มันคือใบสั่งให้แช่แข็งประเทศ 8 กุมภานี้ อย่าให้ความมักง่ายของรัฐมาปล้นอนาคตไปจากมือพวกเรา จับตาดูให้ดี แล้วเจอกันหน้า